สวัสดีทุกคน อันนี้ก็คือรีวิวห้องนะคะ ปึ๊บอันนี้ รีวิวห้อง อันนี้ของฉันเองทั้งหมด แล้วก็ ดูอีพัว อันนี้รีวิวห้องที่ เป็นห้องที่แบบเขาเรียกอะไร family room นะคะ ก็คือ ตามจริงเราอยู่ชั้นบนนะคะ ก็เลยย้ายมาชั้น3นะคะเพื่อน ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มี แต่ห้องนี้มี kitchen มี kitchen เป็นส่วนตัวด้วย มี balcony นะคะ ทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวอาจจะให้ดูนะคะ มีตู้เย็นมีทีวี ป้าป้าฉันก็จะ แล้วก็มี kitchen ก็คือว่ามีเขาเรียกอะไร ครัวเหรอป้าป้า
อืม
เปิดยังไง มีครัว ห้องครัวด้วยอะค่ะ ห้องนี้ มีห้องครัวด้วยทุกคน ถ้าใครอยากทำอาหารนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเหมือน Family Room อะเนี่ยค่ะทุกคนจะประมาณนี้ ก็ที่เดิมแต่แค่ย้ายเครื่อง มีไมโครเวฟอะไรให้เรียบร้อยอะอันนี้ไมโครเวฟมันป้าป้า the plug the microwave is plug
อืม
นั่นคือไมโครเวฟ อันนี้ก็ห้องน้ำนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ก็คือห้องน้ำทุกคน โอเค ก็จะประมาณนี้ โอเคนะคะ อันนี้ห้องที่ป่าตองเนาะ ป่าตองบีชก็โอเคนะคะทุกคน ที่อันนี้ของ Elegant Elegant อะไรปะ Elegant อะไรสักอย่างทุกคนลองไป Elegant something โอเค you can check on booking.com ก็คืออันนี้โฆษณาให้ฟรี โฆษณาให้ฟรีเลย แต่บริการเขาก็ดีนะคะ ทุกคนคือประมาณนี้นะคะ โอ้โหอีปัว เสียงฉี่ผัวนั่นเอง ทุกคนไม่ต้องแตกแปลกใจโอเค นี่นะคะ วิวก็จะเห็นเขาเลย ติดเขาเลยนะคะ นี่ก็คือห้องนะคะทุกคน โอเค นี่คือรีวิวห้องค่ะ ห้องนี้ก็อยู่ประมาณที่เท่าไหร่ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ ที่โรงแรมโอเค